กันด้วยนะครับมาอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้มาอยู่กับอืมอร่อยอืมไข่ อ๋อวันนี้ก็มาอยู่กันกับด็อกเตอร์กล้วยนะครับ ด็อกเตอร์กล้วย ใช่เขาชื่อด็อกเตอร์กล้วยครับใช่ เพื่อน และวันนี้เรามาอยู่ในในเกม Terminal ใช่ แล้วเกม Terminal คืออะไร พิพิธภัณฑ์รถไฟเห็นเพลงเศร้าๆแบบเนี้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเห็นเพลงเศร้าๆดึงดึงดึง <laughs> I'm sorry don't leave me I want to kill you today I know that I love the God รถรางเหรอ เบลลี่เกม Terminal เบลลี่เกม Terminal คืออะไรโอ้แล้วตึกใหญ่ๆเลยโอ้ แล้วไปไปดูในรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้เป็นรถ เว้ยเกือบโดนเข้าไปแล้ว นี่คือรางรถไฟใช่ปะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยใช่รางรถไฟไปเนี่ยเดี๋ยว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 อันเนี้ยไม่ใช่รางรถไฟหรอกมั้งเนาะ รถไฟแท้ไม่อย่างนั้นเพื่อนมันเป็นอะไรหรอมันมันออกมาได้ ขยับเจ๊เดี๋ยว อาจมีคิดดูใดอาจมีคิดดูได้ ทำอะไรอ่ะ นี่คือนี่คือตัวนะครับมีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งเข้าไปแล้วมันเข้าไปได้ยังไงล่ะครับถามจริงดูดิ ตัวประตูก็เล็กเล็กแล้วเอาเข้าไปได้ยังไงเนี่ยหรือว่าจะเอาลงมาจากกำแพงเลยได้รับความเสียหายอย่างมากมาย จริงไปเรามาดูทางฝั่งห้องสมุดกันนะครับ ห้องสมุดมี มีรถไฟคันยาวๆบ้าๆคันหนึ่งนะครับมันต่อต่อกันยาวบ้างเลย underground หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดโอ้ยมันเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะจะไปใช้อะไรในปีที่ผมยังไม่เกิดเลย โอ้ย ไปใช้อะไรในปีที่ผมยังไม่เกิดเลยโอ้รถไฟอะไรเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อันนี้มันเป็นรถไฟอะไรเนี่ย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 ค่ะค่ะโอ้ยจบหัวปกหัว นี่คือห้องสมุดรถไฟนะครับที่ให้ความรู้โดยไม่มีสมุดเลยมันก็แค่เอาป้ายมาให้ติดดูแล้วมันก็จะรู้เองว่ามันจะเป็นอะไรนั่นแหละจบ และส่วนทางฝั่งไอ้นี่ก็คือรถไฟคันนี้นะครับด่านด่าน train เป็นยุคแรกของรถไฟด่าน train ไงครับ มันเป็นยุคแรกของรถไฟนะครับเป็นยุคแรกของรถไฟคันสีฟ้านะครับจนมาถึงยุคนี้แล้วมันมีล้อแต่ยุคนี้มันไม่มีล้อ ในยุคนี้มันก็แค่เป็นตัว มันก็แค่แค่แค่เครื่องเครื่องที่มันติดอยู่ตรงไอ้นี่นี่แหละหมอนไม้เนี่ย ใช่แต่ในยุคนี้มันมีล้อแล้วหรอครับใช่ อันนี้มันเป็นยุคแรกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเขากำลังทำกันอยู่เลยว่าไงครับคุณ วาย ไอ บี เออน่าเสียดายจังทำไมทำไมเจ้ากล้วยมันให้เรามาทำแบบนี้ด้วยนะ หรือมันอยากได้ตังค์ ฉันแก่ตัวไหม เออ ฮะนี่มันอะไรเนี่ยอืมการจัดวางล้อฮะโอ้น่าสนใจน่าสนใจ สวยดีนี่ สีแดงคืออะไรไหนมาดูกันสิ เออมันจะสามารถทำให้ walking ได้เหรอ อืมอ่านไม่เข้าใจ ไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ก็ได้โอ้อ่านยากมากเลย ส่วนมาดูคันเครื่องบินลำนี้นะครับสายการบินโลแอร์แล้วมันมีอยู่จริงไหมครับอย่าลืมไปคอมเมนต์กันในช่องผมด้วยนะครับ ไม่มีหรอกแต่ยังมีไม่มีหรอกคอมเมนต์ผมมันไม่มีอะถ้าว่าผมดังกว่านี้มันอาจจะมีอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับคุณจะได้ กด sub สักเอ้ยกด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 อะไรนะกดอะไรนะฉันไม่เข้าใจด้าน YouTube เท่าไหร่อ่ะฉันเข้าใจแต่วิทยาศาสตร์เข้าใจ อืมทำอะไรดีนะเดี๋ยวโทรไปหากล้วยก่อนกล้วยกล้วยกล้วยเออให้มันใช้อะไรนะคือแบบเออ คอมเมนต์ไงอ๋อคอมเมนต์คอมเมนต์โอเคครับคอมเมนต์นะครับเครื่องบินลำนี้ก็ว่างขวางเลย ส่วนอันนี้เป็นเครื่องแอร์นะครับ ที่จะใช้ เครื่อง generator นี้ electric นี้เป็น จี อี เก้า สี่ ถูกใช้เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับตรงนี้เป็นตัวแรงดันทำให้เผาผลาญใน ในความเร็วในไฟครั้งนั้น มันจะเผาผลาญไปที่ปีกของเครื่องบินแบบนี้ แล้วก็จะเผาผลาญเข้าไปและทำให้เครื่องบินบินได้นะครับนี่แหละคนให้ความรู้ก็ต้องเป็นผมอยู่คนเดียวนี่แหละใช่ผมเป็นคนเดียวแต่หน้าผมซึมไปหน่อยนิดนึง เออรถเครื่องบินมันมาจอดอะไรแบบนี้แบบเนี้ย ส่วนไปดูทางฝั่งของรถไฟที่นี่ดีกว่านะครับรถไฟที่นี่มันก็จะมีอยู่นะครับเริ่มจากชานชาลาที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะครับไม่มีรถไฟจอดงั้นเรามาดูที่ชานชาลาที่เก้าก่อนแล้วกันนะครับเดินไกลก็ไกล อันนี้เป็นรถไฟอะไรเนี่ยอืมเป็นรถไฟจัดวางล้อแบบทางรางนะครับ ทุกทุกด่านมันก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยอือหือรางก็ รางรางแบบสวยเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นล้อจัดวางแบบนี้นะครับ ส่วนตู้พวกตู้ตู้อื่นๆมันไม่สามารถเข้าไปได้นะครับมันจะก็จะทะลุแบบนี้นะครับห้องขับก็ไม่มีนะครับน่าเสียดายจัง โอ้น่าเสียดายเสียดาย แต่ว่ายังคงมีลายต่อของรางรถไฟ โอเคมันก็ค่อนข้างดีนะใช่ส่วนรถไฟคันนี้ถึงจะขึ้นไม่ได้แต่ผมสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะครับโดยวิธีนี้ เอ๊ะทำยังไงนะ ทำยังไงดีนะมันจะใช้ยังไงดีอะมันทำยังไงอะ ทำไม่ได้แล้วอะ อ่าทำไม่ได้แล้วทำยังไงอ๋อแบบนี้นะครับ คือแบบนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับโอ้แบบนี้ไงครับท่านผู้ชม นี่แหละนี่มันเราก็จะสามารถเข้ามาได้ และก็ผ่านรอยต่อสุดสวยของลงไปใช่ ใช่แล้วจะออกยังไงล่ะข้อเสียใช่แล้วจะออกยังไง ผมมีไอเดีย เอาเข้าไปทางนี้ นี่ก็ออกอย่างนี้เลยแหละครับ ออกมาจากชานชาลาหน้าจนถึงชานชาลาสุดท้ายแล้วทำไมรางรถไฟรถไฟมันยาวๆ ไปดูคันต่อไปกันนะครับ ผมจะ ทำถึงรถไฟไอ้น้ำนะ เออ เอาก็เอา โอ้พรีเซนเตอร์เขาเยอะ ไม่มี อะไรเนี่ย อันนี้มัน รถไฟหัวจรวดหน้าบึ้งเหมือนไก่เลย โอ้โห นี่มันคือ โอ้โห นี่มันมาจาก เอส ซี อาร์ เลยนะเนี่ย ซึ่งผมก็เคยลองไปลองเล่นแล้วว่าจะแค่ให้ท่านผู้ชมดูแต่ด้านมันดูไม่ค่อย ดูบังคับยากยาก ผมเลยไม่ค่อยจะทำแล้วอะครับเพราะมันบังคับยากมากเลย เบบี้ยากเลย มันไม่ลื่นไม่เหมือน และนี่ก็คือรถไฟ เอ็ม ที จี นะครับ ผมก็เคยไปลองเล่นว่าจะให้ท่านผู้ชมมานะครับ อันนี้คือคันเติมนะครับเนี่ยเนี่ยนะคันนี้คันเติม ผมเคยลองเล่นนะครับ ว่าจะแคสให้ดูแต่ว่าก็ ไม่สำเร็จนะครับ ก็คือแบบมันเล่นยากเหมือนกัน ใช่ ส่วนมาดูดะอันนี้อันต่อไปเจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ผมเล่นประจำเล่นทุกที่แต่ประจำเนี่ยครับ การจัดวางล้อ การจัดวางล้อไม่โดนไม่โดนรางรถไฟเลย มันไปโดนตรงไม้หมอนนี่แทนอ่ะ มันไปโดนตรงนี้แทนอ่ะ เออ แปลกไหม เออ แปลกไหม รถไฟเนี่ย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 ดูล้อมันดูล้อมันดูล้อมัน แต่เดี๋ยวนี้เขามีล้อกันแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าไปต้องสงสัยนะครับนี่ไงครับ ก็จะภายในรถไฟก็ไม่มีกระจกเลยครับ เพราะมันแปะอินดัสติก นี่ครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ในสมัยนี้ ในสมัยนี้นะครับ มันเป็นมันเห็นเป็นช่องรอยต่อแบบสวยเลยครับ ไม่เชื่อลองไปดูสิครับ และคันต่อไปรถไฟไอ้น้ำนะครับมาจาก Steam Age น่าสนุกดีนะครับ ผมเคยลองไปเล่นแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะให้ท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมลองไปเล่นได้นะครับ เออคือมันก็ไม่ต้องมีวิ